เหนือไปครับคุณผู้ชมเชียงใหม่นะฮะเกิดเหตุคนร้ายชิงบุกเดี่ยวเนี่ยฮะเข้าไปชิงเงินในธนาคารเขาบอกเป็นโจรมารยาทงาม
ค่ะ อืม ทำไมอ่ะ
เขียนใส่ใบเบิกเงินแล้วยื่นให้พนักงาน
อ่า ว่า
ผมมาปล้นผมมีปืนนะ
อ๋อ
ส่งเงินมาให้ผมด้วย
อ๋อมีอย่างนี้
ได้เงินไป 20,000 กว่าบาท
ได้เงินด้วยนะคะกรณีนี้
นะฮะ วงจรปิดของธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ ในตัวเมืองเชียงใหม่นี่นะฮะสาขาโชตนานะครับจับภาพเหตุการณ์เนี่ยนะพนักงานกำลังวุ่นวายเพราะว่าเขาเนี่ยเหมือนมาอยู่ทางมุมซ้ายของจอคุณผู้ชม
อืม
หลังจากนั้นเนี่ยพนักงานรู้แล้วว่าคนร้ายเนี่ยมาไม่ดีแน่เนี่ยฮะเข้ามาที่หลังเคาน์เตอร์พยายามที่จะหาเอาเงินสดในธนาคารไปเห็นว่าได้ไป
ค่ะ
20,000 กว่าบาท
โอ
นี่นะมีรป้ภ.คนหนึ่งก็พยายามล็อกประตูแล้วพนักงานก็พยายามวิ่งไปมาเพราะว่าเขาบอกเขามีปืน
ค่ะ
พนักงานแบงก์ก็เลยกลัวนี่ฮะพนักงานก็ทำอะไรไม่ถูกตัวเขาก็เดินหาเงินสุดท้ายรปภ.ก็เลยเปิดให้ออกไปเลยเพราะว่า
อืม ค่ะ
ถ้าอยู่ด้วยกันก็กลัวไงด้วยความกลัวตำรวจก็อาจจะสงสัยว่าอ้าวแล้วรปภ.เปิดทำไมนะฮะแต่ว่าวินาทีนั้นนะทุกคนก็รักชีวิตเนาะคุณเป็นพันเนาะ
เออ อ๋อ เอาตัวรอดไว้ก่อนนะคะคือเรื่องของเรื่องผู้ชายคนนี้เข้ามานะคะแล้วก็เข้ามาใช้บริการในธนาคารเหมือนจะมาใช้บริการแล้วเขียนในกระดาษขอถอนเงินด้วยข้อความว่าผมมาปล้นผมมีปืนเงียบๆแล้วส่งเงินมา
น่ะ สุภาพด้วยนะใช้คำว่าผม
นะคะ คือแบบผมมาปล้นผมมีปืนเงียบๆแล้วส่งเงินมาจากนั้นก็คว้าเงินจากธนาคารตรงเคาน์เตอร์นะไปได้เลยนะคะแล้วก็วิ่งข้ามถนนขี่มอเตอร์ไซค์ที่ตัวเองขี่มาเนี่ยจอดทิ้งเอาไว้เนี่ยแหละค่ะ หนีไปทางอำเภอแม่ริมนะคะก็คือแม่ค้าหรือว่าพนักงานแถวนั้นเนี่ยเขาก็บอกรูปพรรณสันฐานได้ชัดเจนแหละเพราะว่าหลักฐานจากวงจรปิดก็มีนะคะจริงๆแล้วเนี่ยนี่เงียบๆแล้วส่งเงินมาบันให้เงียบๆแล้วส่งเงินมาคือแบบว่าไม่ต้องเอะอะเจอกรณีแบบนี้เราจะไม่เอะอะก็คงจะไม่ได้เนาะ
นี่ ชั่วโมงนั้นเนาะ
ค่ะรปภ.เขาให้เหตุผลแบบนี้จามอนที่จามอนถามว่าทำไมถึงได้เปิดประตูมา
ครับ
เขาบอกว่าคือ คนร้ายวิ่งออกมาแล้วชักอาวุธปืนขึ้นมาแล้วก็บอกกับรปภ.ว่าผมไม่อยากฆ่าใคร
อ๋อ อ๋อเห็นไหม
รปภ. ก็เลยต้องตัดสินใจเปิดประตูเพราะว่าไม่รู้ว่าถ้าเกิดว่าไม่เปิดให้เนี่ยเขาจะลั่นไกยิงใครหรือเปล่านะคะก็
ครับ คือตอนนี้ตอนทุกคนลุกขึ้นหมดเนี่ยผมเชื่อว่าเขาโชว์ปืนให้เห็นแล้วพนักงานถึงทุกคนถึงเริ่มหวาดกลัว
ค่ะ ค่ะว่ามีปืนจริงๆ
ว่าอาการกลัวอย่างเห็นได้ชัด
เขาออกไม่ได้ไงได้เงินไปแล้วแต่ออกไปไม่ได้นะคะรปภ.ก็เลยจากที่ล็อกแล้วอ้าวมีจริงอ่ะมีปืนจริงๆก็เลยต้องไขประตูแล้วก็ยอมให้โจรออกไป
นะฮะจากเบาะแสนี้แหละครับคุณผู้ชมวงจรปิดพร้อมกับเบาะแสของคำให้การต่างๆตำรวจใช้เวลา3ชั่วโมงล่าสุดนะครับตามจับคนร้ายรายนี้ได้แล้วนะครับที่บ้านพักในตำบลสบเปิงอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่
ค่ะ
ตอน1 ทุ่มเศษที่ผ่านมานี่เองเนี่ยนะฮะเปลี่ยนชุดเรียบร้อยนะครับ
อืม
ไปเจอของกลางเงินสดเหลืออยู่บางส่วนแล้วก็รถจักรยานยนต์คันที่ใช้ก่อเหตุนะครับอายุแค่24ปีเขารับสารภาพนะครับว่าลงมือก่อเหตุจริง เงินเนี่ยนะฮะเอาไปใช้จ่ายบางส่วนละต้องการเงินไปใช้จ่ายส่วนตัวไม่รู้ว่าเอาไปใช้ทำอะไรนะครับหลังจากที่ลงมือชิงเงินแล้วเนี่ยนะฮะ ก็หลบหนีไปเลยนะครับหลบหนีไปกลับไปอยู่ที่บ้านไม่คิดว่าตำรวจจะตามตัวได้ไวขนาดนี้
ค่ะ โอ้ไวมากนะคะก็เนี่ย
นี่นะฮะ โอ้โหชุดสืบไวจริงๆ
เห ตุใช่ค่ะก็คือเนี่ยค่ะตามจับได้ตอน 2 ทุ่มกว่าๆนี่เองนะคะไวก็ต้องชื่นชมการทำงานของเจ้าหน้าที่นะคะในช่วงเวลาแบบนี้นะคะ
ครับผมนะฮะไม่มีรายงานนะปืนจริงปืนปลอมอะไรอย่างไร
อ๋อยังไม่ได้แจ้งใช่ไหมคะ
นะฮะแต่ว่าต้องการเอาเงินไปใช้ส่วนตัว
แต่ว่า ค่ะ
นะครับ